ไปอยู่นครสวรรค์
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ
เต้มาลูกเต้
จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน หลังเลิกงานนะคะ
ไปอยู่นครสวรรค์นะ
ลำไยกับอ้ายชายเพิ่งออกไปกินข้าวข้างนอกมาค่ะทุกคนเบิ่งพุ่นน่ะน้องหมาเพิ่นมาต้อนรับค่ะทุกคนพุ่นน่ะ
เอ้ยไปนั่นนะ
เอ้ย
อืม
คิดถึงพ่อเหรอลูกวันนี้ฮะ นะคะ
ให้กินกระดูกไหมไม่กินลูก
อืมพ่อเพิ่นก็เอาข้าวเอาน้ำให้กินแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน อืม
อืมอ่ะก่อน
อัปเดตคือเก่านะคะ อัปเดตภาพบรรยากาศน้องหมาลาเต้ นะคะพุ่นน่ะ เอ้ย <laughs>
ก่อนนะ อืม
พ่อเพิ่นก็ฮักฮักค่ะทุกคนฮักกอดซุมื้อซุวันนะคะ เออ
อืม
<laughs>
อืม
เต้เต้พุ่นน่ะ
<laughs>
โตสิใหญ่อั่นสูงกว่าพ่อแล้วบ่ฮึเออ
อ้วนกับพ่อแล้ว อืมอ้วนกับพ่อเหรอ
สิอ้วนกว่าพ่อแล้วบ่
อืม
เพิ่นก็เริ่มเริ่มกินข้าวแล้วค่ะทุกคนอาหารถูกปากเพิ่นอยู่ เออ
ตีกับไม่ไงนี่ฮะ มันอย่างนี้ตีเอาเด้อกินข้าวยาก
<laughs> เออ
กินข้าวยากไม่อย่างนี้ตีนะไป กินนั่นไงกระดูกอะ
ไป ไปกินข้าวต่อไปพุ่น
ไอเหม็นมันกินกระดูกแล้ว
นะคะทุกคน
เอาอาหารเม็ดไหมพ่อป้อนเนี่ย
มาอัปเดตเนาะค่ะยามมื้อแลงค่ะทุกคน มื้อนี้ก็อากาศดีขึ้นกว่าเก่าอยู่ค่ะ มีลมมีหยังอยู่เนาะค่ะ มีลมพัดจักหน่อยหนึ่งอยู่ไคอยู่นะคะ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ มันต้อง โอ้ยไปนอนหันไร
เพิ่นมักนอนอยู่หั้น
ชอบนอนกินเหรอ
เออ เขาชอบนอน แต่สิค่อนข้างมืดแหน่จักหน่อยนะบ่ได้เปิดไฟเทิงเรือนไว้
กินอิ่มแล้วเหรอตอนเย็นพ่อให้ไปกำหนึ่งแล้ว พ่อ พ่อไม่อยาก อายัดเข้าปากนะ
เออ พ่อบ่อยาก อั่น ลูกบ่อยากก็บ่ต้องบังคับลูกดอกอ้าย
นี่ อันนี้รสตับไก่เลยนะ รสไก่รส
เปลี่ยนรสใหม่บ่ เอารสตับไก่บ่บัดนี้
อืม ด้วย
อือ คันลูกบ่กินก็ไปเทไว้คือเก่า
กินเนาะ กินดู ลีลา
เออ
ลีลา อะไร กินอยู่
อืม เห็นไหม อร่อยไหมล่ะ
รสตับไก่นะ
ต้องเปิดใจนะเต้นะ
ไม่มันลีลามัน
เออ ลีลา
เหมือนเด็กไง ต้องให้
คือแบบต้องอ้อน ต้องให้พ่ออ้อน แบบว่าต้องให้แบบ
ต้องต้องจ้างฉันนะ
เออต้อง เออ
ต้องจ้างกินเขาวะพี่
เออ
โอ้ไอโก้มันกินสองโครงเลยนะโครงไก่นะ
อืม มึงเจ้าโกโก้ค่ะทุกคน เพิ่นกินโครงไก่
พ่อเอาโครงไก่มาให้ไม่ยอมกินเต้เต้
เออ
หรือว่าพ่อไม่ได้ป้อน ต้องให้ป้อนบ่
เออ โอ้ คันสิให้ป้อนซุโตก็เนาะ หมาเด็กน้อยค่ะทุกคน เพิ่น
เด็กหน่อยนะเป็นบ่าวเลย
เออ เป็นหมาแบบว่า เป็น เป็นนิสัยเด็กนะคะ ยังเป็นหมาเด็กน้อยอยู่นะคะ เพิ่นก็ประมาณปีกว่าเดะเนาะอ้ายเนาะ
เนี่ยเดือนสิงหานี่ก็สองปี
เออ เดือนสิงหานี่ก็สิสองปีละ แต่เก่าน้องหมาเพิ่นอายุจักปีอ้าย
ใช่
น้อง น้องหมาแบบ อายุแก่สุด
ไม่รู้ถึงสิบปีปะ
ถึงสิบปีบ่
ไม่แน่ใจไม่เคยเลี้ยงนานขนาดนั้นนี่เป็นหมารุ่นแรกไงที่เลี้ยงรอดไง
อืม
เพราะไม่ค่อยได้อยู่บ้านไงอยู่กรุงเทพก็ไม่มีที่เลี้ยง
อืม
ตอนนั้นเอามาเลี้ยงที่บ้านมันก็โดนรถเหยียบตายมันวิ่งตาม
อืม อยู่ใกล้ถนนเนาะ
อืมอีกอันก็เป็นโรคกระเพาะ
อืม โรคลำไส้อักเสบ
ลำไส้อักเสบมันกินอาหารมันคนไม่ได้
อืม แต่น้องหมาลาเต้เพิ่นแข็งแรงอยู่เนาะเพิ่น
แข็งแรง
กินอิหยังก็
กินตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยไปกินกับข้าวผู้ใหญ่ไปกินกับข้าวหมาตัวใหญ่มันซนไง
เออ พ่อเพิ่นหัดให้กิน
ไม่เราก็ให้มันกินของเด็กนะแต่มันไปบ้านนู้นมันข้ามไปบ้านนู้นนะไปกินของผู้ใหญ่เขา
กับข้าวคือ คือคน เออ เออ เออ
เดือนเดือนแรกก็กินกระดูกแล้ว
อืม โอ้ เสียงหยำกรอบกรอบกรอบแรงบ่เต้
เอาไปนอนกับพ่อไหมวันนี้
เออไปนอนเป็นหมู่พ่อบ่มื้อนี้หึ
ไปไหม มันร้อนนะอยู่ข้างนอกหรืออยู่เฝ้าบ้านวะอยู่ไล่จ่อยวะไอ้จ่อย
อืม
ไอ้จ่อยมาขโมยกับไอ้จ่อยมาขโมยอาหารนะลูกอ่ะ
อืม
กินแล้ว อิ่มแล้วเหรอกินอีกกินอีกนะอ่ะลูกอ่ะเตะเนี่ยอ่ะเร็วๆกินให้หมดพ่อพ่อเมื่อยขา
คันพ่อกับแม่เว้าให้ก็ได้ ก็รู้จักเด้อค่ะว่า
เครียดละ
ว่าเว้าให้แล้วก็สิเครียด
เครียดเหรอ
หันหน้าหนีลงทรงเลงเซง เว้ย พู้นน่ะ
เครียดเหรอเครียดเก่งจังเลย
เบิ่งมาดเพิ่นนั่น
เครียดเก่งจังเลยฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะ
กินโลด
ไปละ
เอ้า แม่นหยังบัดนี้ อืม
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
มันบอกเอาให้นกกิน
เออ เอาไว้ให้นกกิน คันเพิ่นกินบ่เบิดก็จะมีน้องนกนั่นล่ะค่ะทุกคน แบบว่าบ่เสียเปล่าดอกอาหาร น้องนกเพิ่นก็สิมาจิก
มีนกมีหมาหมาตัวอื่นนะ
เออมาจิกกินแล้วก็มีหมาจรจัดเนาะอ้ายเนาะ มีหมาไอ้ตัวจ่อยจ่อยน่ะ อั่น ลำไยกับอ้ายชายเอิ้นว่า อั่น บักจ่อย บักจ่อยนะคะ เพิ่นจ่อยจ่อย อั่น กระดูกติดหนังเพิ่นเลยค่ะทุกคน เออ ไอ้หนังติดกระดูกซั้นดอก <laughs> เว้าผิด หนังติดกระดูกเพิ่นเนาะค่ะ เห็นแต่กระดูกนะคะ เออ ก็เอาให้เพิ่นกินอยู่ เพิ่นก็เริ่มแบบ เออ เต่งตึงขึ้นจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เป็น เพิ่นเป็นหมาจรจัดนะคะ อืม อืม บรรยากาศนะคะ ยามมื้อแลง ดึกแล้วล่ะค่ะทุกคน อันนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าสิสองทุ่มแล้วล่ะค่ะตอนนี้ ลำไยกับอ้ายชายเพิ่งออกไปกินข้าวข้างนอกมาเนาะค่ะ
กินให้หมดแล้วพวกเหลือโครงนึงอ่ะเฮ้ยจะหมดแล้วนะไม่มีใครมาตัดหญ้าให้เลย
อืม เออ เพิ่นบ่มาตัดหญ้าเลย หญ้าก็เริ่มยาวแล้วค่ะทุกคนอยู่หน้าบ้าน
จะไปไหน จะไป
ไปแล้ว
โอนนัวอาจารย์นะ เรากินข้าวกันอยู่
มาเร็ว มาเล่นตรงนี้เร็วลูกเร็ว
ไปบ้านอาจารย์หวันนะ
อืม ไปหาเล่น เพิ่นมักไปหาเล่นหาเที่ยวค่ะทุกคน
มันรู้จักหมดนะ
อืม อ้ายชาย
มันมีของ มันไปกินน้ำบ้านนู้นบ้านอาจารย์หวัน
ค่ะ โอเคเนาะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ มาอัปเดตบรรยากาศนะคะยามมื้อแลงนะคะ เจ้าน้องหมาลาเต้กับเจ้าโกโก้นะคะทุกคนนะคะ ค่ะลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจกับลำไยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย